สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทัก นะคะคราวนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะใน สถานการณ์ ความกดดันในหมวดหัวข้อที่ 4 นะคะในหมวดหัวข้อที่ 4 นี้เราจะแบ่งออกเป็น 2 เรื่องนะคะก็คือเรื่อง ความขัดแย้งนะคะความขัดแย้งไปดูฝ่ายตรงข้ามเขาคิดอะไรยังไงพลังของเขา นะ ในหมวดหัวข้อที่ 4 อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของความกดดันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีไหนคุณก็มาดูได้นะสำหรับ มาดูว่า เป็นอย่างไรนะอย่างในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีเมถุน ชาวเมถุนสำหรับMAYU799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุลมนะไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดูได้นะคะรวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะแต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือน มิถุนายนคนยึดชาวเมถุนได้เลยนะอย่างบางท่านอาจจะมีเพื่อนร่วมงานเป็นชาวเมถุนหรือมีคนรัก หรือมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชาวเมถุน หรือตัวชาวเมถุนเองก็สามารถมาดูได้ว่าสถานการณ์ของความ กดดันเนี่ยเป็นอย่างไรมีทางออกไหมควรจะทำอย่างไร นะคะในสถานการณ์ของความกดดันที่มีอยู่ นะคะ อย่างชาวเมถุนจริงๆเป็นคนที่มีความแอคทีฟนะกระตือรือร้นมากเลย เวลาเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนะชาวเมถุนเนี่ย นะคะปราดเปรียว active ตลอดเวลา แม้กระทั่งเรื่องความรักนะ ความเจ้าชู้หรือว่าอะไรเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะ สำหรับชาวเมถุนหรือมีทางเลือกนะ สิ่งที่กดดันชาวเมถุนก็คือการหลอกลวงนะการโดนโกง นะหรือแม้กระทั่งการไปเกี่ยวข้องกับ อบายมุขรวมทั้ง ความรักที่หลอกลวงหรือไปเกี่ยวข้องกับความรักที่มันผิดพลาดเนี่ยหรือไป เกี่ยวข้องกับคนที่มีเจ้าของนี่แหละโอ้ทั้งหมดทั้งมวลนะชาวเมถุนนะบอกได้เลยกดดันมากๆกับการโกหกลงแม้กระทั่งการเดินทาง จะได้ไปทำงาน โดนหลอกลวง นะบางท่านเนี่ยมีความคาดหวังอยากจะไปทำงานในที่ไกลหรือไกลถึงต่างประเทศเนี่ยก็กดดัน ในการลักษณะเอาหลอกไหมบางท่านโดนหลอกมาแล้วด้วย นะกับการที่จะเดินทางหรือไปทำงานเนี่ยนะต้องระมัดระวังรอบคอบนะคะมันกดดันชาวเมถุนอยู่ตอนนี้ ปล่อยวางมัน โอกาสหน้ายังมีสำหรับเรา นะมันเหนื่อยมากนะจิตใจอ่อนแอเนี่ยสักเขาเหนื่อยมากเลยรวมทั้งการเงินนะเหมือนการโดนหลอกโดนโกงเนี่ย นะคะเหน็ดเหนื่อยมาก บางท่านมีความหวังจะได้เงินมาจากความรักความเสน่หาจากคนรักก็ตาม นะหรือมาจากมิตรภาพ นะหรือมาจากการที่ การลงทุนกิจการ นะนี่นะคะสำหรับชาวเมถุนเนี่ย นะ เหนื่อยนะชาวเมถุนตอนนี้อ่อนแอมากคือความเหน็ดเหนื่อยหมดเหนื่อยล้า นะเหนื่อยล้าจิต ล้าในลักษณะของ กำลังใจเหนื่อย นะหลายๆอย่างเนี่ยได้รีวิวขึ้นมาเนี่ยนะกับการกดดันเนี่ย นะคะ เรื่องราวต่างๆที่มันไปในทิศทางที่ลบว่างั้นเถอะโดนกดดันในเรื่องแบบนี้ การหลอกลวงความรักส่วนหนึ่ง นะ พูดกันไม่รู้เรื่องส่วนหนึ่งการโดนหลอกนะชาวเมถุนเนี่ย ต้องควบคุมสติอารมณ์หน่อยมันเหน็ดเหนื่อยนะเหนื่อยล้าไม่มีกำลังใจอย่างที่ว่านะแต่สิ่งที่ทำให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นมาก็คือ มันคงไม่อยู่แค่นี้นะมั้งนะมันต้องเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีบ้าง นะเราจะต้องมีคือจะต้องมีสติ ชาวเมถุนเขามีสตินะที่จะคิดยั้งคิด นะว่าจะทำอะไรยังไงหาทิศทางตัวเองที่จะ ผ่อนคลายในลักษณะที่มันกดดันอยู่คือเขามีสติดีมากนะชาวเมถุนเนี่ย มีสติรอบคอบที่จะลุกขึ้นมานะทำอะไรหลายๆอย่างตัดสินใจ ลุกขึ้นมามองตัวเองที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรที่มัน จริงๆจังๆนะแต่สิ่งที่รู้ได้ก็คือมันทุกข์ มันเป็นทุกข์มันทรมานจิตใจมันรอคอยอย่างมีความหวังกับสถานการณ์ที่โดนหลอกหลายๆเรื่องเนี่ย นะคะ สิ่งที่ทำได้ก็อย่างที่บอกนะคือต้องเปลี่ยนแปลงต้องพยายามมีสติ นะอุปสรรคปัญหาต่างๆมันต้องผ่านฉันจะต้องเจอสิ่งที่ดีๆ นะคะ อย่างไรก็ตามมันก็ยังเป็นอดีตที่ยังฝังใจถึงแม้บางท่านนะอาจจะกดดันในอดีตส่วนหนึ่ง อดีตที่ไม่อาจลืมเลือนหรือสิ่งที่ตัวเองจะได้รับในโดนหลอกยังคิดเสียดายยังคิด แบบ อะไรอาวรณ์กับ ถ้ามองในทางของงานก็คืองานเนี่ยบางท่านเนี่ยยังตัดไม่ขาดกับงานบางท่านกิจการหรือการงานต่างๆเนี่ย นะที่ตัวเองเป็นเจ้าของกิจการ หรืออะไรก็ตามบางท่านโดนหลอกหรือโดนโกงไปแต่ก็ยังอะไรอาวรณ์กับงานเดิมๆบางท่านโดนออกเนี่ยยังอะไรอยู่ยังมีความผูกพัน ยิ่งบางท่านอาจจะ มีความคาดหวังอยากจะไปทำงานถึงต่างประเทศเนี่ยก็โดนหลอก ดูดีๆนะกลัว บางท่านอาจจะไม่หลอกหรอกแต่ว่ากลัวมันกดดันไงมันกดดันว่าจะโดนหลอกไหมฉันจะประสบความสำเร็จไหมเนี่ย งานใหม่ก็เหมือนกันบางท่านที่ไปบน นะคะ ได้งาน นะก็ต้องไปแก้บนนะ แต่ที่แน่ๆน่ะตัดไม่ขาดกับงานเก่าๆเดิมๆคือบางท่านอยากจะเลือกเส้นทางว่าจะเลิกกิจการตัวนี้มาทำตัวนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจอยู่มันเหนื่อยนะ แต่มามองความเป็นจริงเฮ้ยมันอยู่ไปมันก็เหมือนกับเข้าเนื้อน่ะ นะอยู่ไปก็นะมันยัง มันต้องทำให้ได้น่ะมันเกิดการขัดแย้งมีโอกาสทะเลาะกันได้นะชาวเมถุนเนี่ยในเรื่องของหน้าที่การงานกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตาม อาจจะเป็นลักษณะของความขัดแย้งกันส่วนหนึ่งนะ ในลักษณะของงานโดนหลอกเนี่ย ดูให้ดีๆนะแล้วก็ขอจริงๆชาวเมถุนอย่างที่บอกมีสติรู้ว่าฉันจะต้องโดนอย่างนี้ฉันต้องมีสติให้มากขึ้น นะมีเหตุมีผลไปพูดคุยเรื่องเงินก็เหมือนกันบางท่านเหน็ดเหนื่อยกับการเงินมากบางที เงินเนี่ยมันมาบางทีนะขัดแย้งทะเลาะกันได้ นะมันเหนื่อย นะบางทีรอเงินจากดวงอุปถัมภ์ จะช่วยเหลือไหมหรือว่าจะไปขอหยิบยืมหรือว่าไปยื่นเสนอ ไม่ว่าจะเป็น ธุรกรรมทางด้านกู้ยืมทางธนาคารหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันยังเย็นอยู่มันยังยืดเยื้ออยู่ มันทำให้อารมณ์หงุดหงิดกลัวว่าจะไม่ได้มันก็เหนื่อยรวมทั้งการเงินที่โดนโกงไปโดนหลอกลวง นะกลับไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขด้วยส่วนหนึ่งนะต้อง นะเรารู้ว่าเรากดดันเรื่องนี้เราก็เผาๆลงนะบางท่าน นะบางทีนะเงินหวังว่าจะได้เนี่ยมันก็ยังรอคอยอยู่ ยังคิดถึงก่อนหน้านะมันไม่เป็นอย่างนี้นี่หว่ามันกดดันไงการเงินฉันก็ยังคล่องตัวยังพอได้ มันไม่เป็นอย่างนี้นี่หว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะทำให้รู้สึกกดดันเหนื่อย อย่างที่บอกอะเขาจะมีสตินะ มีสติว่าคือกำลังใจคือจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้มันต้องเปลี่ยนไปที่ทางที่ทุกอย่างมันต้องดีอ่ะมันต้องดีอ่ะนะเขามองอย่างนั้นนะคะสำหรับชาวเมถุน แต่ถ้ามองในลักษณะของความรักนะคะ มันเหมือนกับว่ามีทางเลือกนะชาวเมถุนเนี่ยบางท่านเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิด หรือเกี่ยวข้องกับความรักที่มีเจ้าของ นะเกิดการเครียดมากกดดันมากกลัวโดนหลอก นะ กลัวหลอกลวงบางท่านคบกันใหม่ๆเนี่ยกลัวโดนหลอกโดยเฉพาะบางท่านที่คบกันกับ คนที่อยู่ไกลกันเนี่ยนะ บางทีทุกข์ใจนะบางทีหลอกตัวเองว่าไม่ ฉันจะต้องผ่านอุปสรรคมันจะต้องดีเขาไม่หลอกเราหรอกแต่ในใจก็คิดอยู่มันทุกข์ใจอยู่เหมือนกันนะมามองความเป็นจริงมองตัวเองแล้วมันยัง มันมีโอกาสจะจบมันมีโอกาสจะเลิกนู่นนะมองตัวเองแต่ก็ไม่ยอมแพ้นะเพราะว่า อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะรักอยู่อ่ะเพราะยังรักอยู่มันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วมาระวังความขัดแย้งกดดันทางด้านขัดแย้งกันด้วยส่วนหนึ่งนะแต่ที่แน่ๆนะบทสรุปของชาวเมถุนนะบอกได้เลยนะ มันมีปัญหาเรื่องของความกดดันหลายๆเรื่องโดยเฉพาะการ โดนโกงโดนหักหลังหรือโดนปันใจหรือถ้ามองลักษณะของความรักก็ไปเกี่ยวข้องกับความรักที่มันผิด ในลักษณะที่แบบมีทางเลือกหรือพูดจากันไม่เข้าอกเข้าใจการหลอกลวง มันเกิดความเครียดนะคะ การเงินก็เหมือนกันอาจจะเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือการเงินที่รอคอยกลัวโดนหลอกอ่ะ มีความหวังในเรื่องของผู้อุปถัมภ์ส่วนหนึ่งกลัวว่าผู้อุปถัมภ์จะไม่ให้หรือจะไม่ได้ตามที่ตัวเองตั้งใจอ่ะ นะ แล้วก็การงานก็เหมือนกันงานที่คาดหวังจะได้ไปทำงานไกลถึงต่างประเทศก็กลัวการโดนหลอก เนี่ย หรือบางท่านอยากจะออกจากงานหรือออกมาแล้วเนี่ยยังมีความอาลัยอาวรณ์อยู่ นะเรามาระวังนี่กดดันในเรื่องของการขัดแย้งด้วยส่วนหนึ่งการทะเลาะหรือการแบบอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังจมอยู่กับอดีตนะยังจมอยู่กับเรื่องเดิมๆนะ แต่สิ่งที่ดีหนึ่งที่ทำให้ชาวเมถุนเนี่ย คือกำลังใจของเขาก็คือเขามีสติที่คิดเสมอว่าตัวเองเป็นอะไรยังไงอยู่มีความทุกข์มากน้อยแค่ไหน แต่ก็ไม่ยอมแพ้ว่าทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี นะทุกอย่างมันต้องการเวลานะขอให้เวลานะ เขาจะใช้เวลาในการที่จะแบบว่า การเวลาหลายๆอย่างมันน่าจะดีขึ้นนะคือให้กำลังใจตัวเองส่วนหนึ่งทั้งๆที่รู้อยู่ตัวเองก็เป็นทุกข์ไม่น้อยอยู่แต่ก็มีกำลังใจที่ดีมีเหตุมีผลสำหรับตัวเองคือรับฟังการแนะนำจากคนอื่นเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะชาวเมถุน นะมันทำให้ ความกดดันนี้นะ ผ่อนคลายลงบ้าง ถึงจะผ่อนคลายยังไงก็ไม่ลืมมันเป็นอย่างนั้นสิ่งที่กดดันมาที่ผ่านมาบางท่านกดดันในเรื่องของอดีตที่ผ่านมานะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับชาวเมถุน นะ ที่ทำได้นะช่วงนี้ก็คือจะต้องไป ผ่อนคลายหรือไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร มารหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะได้ผ่านพ้นนะคะสำหรับชาวเมถุน นะ โดยเฉพาะการขัดแย้งหรือทะเลาะกันเนี่ยก็มีนะมีเกณฑ์นะกดดันไม่น้อยเลย อันนี้มันเป็นคลิปของความเครียดนะคะบอกได้เลยนะคะสำหรับชาว ท่านสมาชิกทุกท่านทราบดีนะมันเป็น คลิปของความเครียดเพราะฉะนั้นบางท่านเข้ามาเนี่ย ถ้าทำใจไม่พร้อมที่จะรับฟังการทำนายนะ บางที คิดมากไม่ต้องไปคิดนะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะดูเป็นแนวไป นะยิ่งไปดูความขัดแย้งเนี่ยไปดู ความบางท่านมีความขัดแย้งกันเนี่ยไปดูซิว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะ มันก็ถ้าดีก็เป็นกำลังใจ ถ้าเกิดมันไม่ดีอย่างน้อยเราก็ รู้แนวทางว่าเราควรจะทำอย่างไร ในอย่างคลิปของความกดดันนี้ก็เหมือนกัน นะไปดูคนรักเขากดดันอะไรยังไงชาวเมถุนกดดันเรื่องอะไรควรจะปรับเปลี่ยนไม่ควรจะไปกดดันอะไรเขามากหรือว่าควรจะผ่อนคลายยังไงหรือเข้าไปพูดจาให้กำลังใจกันยังไงนะคะมันเป็นอย่างนั้นนะคะ นะคะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องสถานการณ์ความกดดัน นะคะอย่าเคร่งเครียดนะคะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ